สวัสดีผู้หญิงทุกคนที่ยังหายใจอยู่ และยังพยายามประคองใจตัวเองต่อไปในแต่ละวัน คุณกำลังอยู่กับที่พักใจ พอดแคสต์ที่ไม่ได้มาเพื่อปลอบใจ แต่จะพาคุณเผชิญหน้ากับความจริง เราจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ห่วยๆ หรือจมอยู่กับความรู้สึกผิดที่ไม่ควรเป็นของคุณ ที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัย แต่จะไม่ปล่อยให้คุณอ่อนแอไปตลอดชีวิต เพราะคุณสมควรได้รับอะไรที่ดีกว่าแค่เศษเสี้ยวของความรัก เราจะเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง และเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ขอแค่คุณกล้าฟังความจริงที่เราจะพูดต่อจากนี้
คุณเคยไหมคะ ที่บอกกับตัวเองว่า เราจะให้อภัยเขา แล้วพยายามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจลึกๆ กลับรู้ว่า ไม่มีวันเหมือนเดิมได้อีกแล้วค่ะ มือที่สามอาจมาแค่ชั่วคราว แต่ผลลัพธ์ของมันกลับฝากรอยร้าวไว้ในใจเราตลอดไป คลิปนี้ที่พักใจอยากจะชวนคุณค่อยๆ สร้างเกราะใจใหม่ เพื่อให้เราเดินต่อได้ แม้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะ
บางครั้งการให้อภัยไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราลืม แต่มันเกิดจากความจำเป็นที่เราต้องอยู่ต่อ ต้องใช้ชีวิตร่วมกัน หรือเพราะเรายังรักเขาอยู่ค่ะ หลายคนให้อภัยเพราะอยากรักษาครอบครัวไว้ หลายคนให้อภัยเพราะเชื่อว่าคนเราทุกคนทำผิดพลาดกันได้ และอีกหลายคนให้อภัยทั้งน้ำตา เพราะลึกๆไม่อยากเสียเขาไปค่ะ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหน หัวใจที่เคยถูกหัก ความเชื่อใจที่เคยพัง มันไม่เคยกลับมาเหมือนเดิมได้ง่ายๆเลยค่ะ ในวันที่จับได้ว่าเขามีมือที่สาม โลกของเราก็เหมือนถูกเหวี่ยงทิ้งจากที่สูง ความเชื่อมั่น ความไว้ใจ และความรู้สึกปลอดภัย มันหายวับไปหมดเลยค่ะ แต่เราก็ยังอยู่ ยังนั่งอยู่ตรงนั้น พร้อมกับคำถามในหัวเต็มไปหมด เราดีพอไหม เราทำอะไรผิดหรือเปล่า เขายังรักเราจริงๆไหม และที่เจ็บที่สุด คือเรายังรักเขาอยู่ค่ะ มันไม่แฟร์เลยที่เราต้องมานั่งเยียวยาใจตัวเอง ทั้งที่คนทำร้ายคือเขา แต่เราก็ยังเลือกที่จะให้อภัย ไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับมัน แต่เพราะหัวใจเรายังผูกพันกับสิ่งที่เคยมีร่วมกันค่ะ หลายคนบอกว่าให้อภัยเถอะจะได้สบายใจ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นเลยนะคะ การให้อภัยไม่ใช่เวทมนต์ที่ทำให้แผลหายทันที มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางใหม่ ที่เต็มไปด้วยคำถาม ความไม่มั่นใจ และความกลัวว่าจะโดนซ้ำอีกค่ะ ทุกครั้งที่เขาออกจากบ้าน ทุกครั้งที่เขาหยิบมือถือขึ้นมาแล้วยิ้ม ทุกครั้งที่เขากลับบ้านช้าโดยไม่มีเหตุผล เราก็ต้องต่อสู้กับความคิดในใจตัวเอง ซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ และใช่ค่ะ ความสัมพันธ์มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว แม้เราจะให้อภัย แม้จะพยายามกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนเดิม แต่มันมีบางอย่างที่หายไป มันคือความรู้สึกปลอดภัย คือความเชื่อว่าเราคือคนเดียวของเขา คือความสุขเล็กๆในแต่ละวันที่ไม่ต้องระแวงกันค่ะ สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถสร้างได้ในคืนเดียว ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน หัวใจก็ยังจำว่าเคยเจ็บค่ะ แล้วเราควรทำยังไงดีคะ คำตอบก็คือ ให้เวลากับใจของเราเองค่ะ หยุดโทษตัวเองว่าทำไมยังลืมไม่ได้ เพราะความไว้ใจมันไม่ใช่สิ่งที่ใช้เหตุผลสร้าง แต่มันเป็นความรู้สึกที่ต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำและเวลาเท่านั้นค่ะ ถ้าเขากลับตัวจริงๆ ถ้าเขาอยากเริ่มต้นใหม่จริงๆ เขาจะไม่เร่งให้คุณหายเจ็บ แต่เขาจะเข้าใจและอยู่ข้างๆคุณในวันที่คุณยังเจ็บอยู่ค่ะ การสร้างกรอบใจใหม่ ไม่ใช่การทำตัวให้เข้มแข็งตลอดเวลา แต่มันคือการรู้จักขอบเขตของตัวเอง กล้าที่จะบอกว่าฉันยังไม่โอเค กล้าที่จะปกป้องใจตัวเองจากความเจ็บซ้ำ กล้าที่จะตั้งกฎใหม่ในความสัมพันธ์ และกล้าที่จะเดินออกมา ถ้าเขาไม่เคารพใจคุณอีกต่อไปค่ะ เพราะการให้อภัยไม่ใช่การกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่คือการเริ่มต้นใหม่ ด้วยตัวตนที่เราเคยผ่านความเจ็บมาแล้วค่ะ บางคนอาจถามว่า แล้วจะคุ้มไหมถ้ายังให้อภัยอยู่ คำตอบขึ้นอยู่กับว่า เขาเปลี่ยนจริงไหม เขาเห็นคุณค่าความรักของคุณแค่ไหน และตัวคุณเองยังรักตัวเองมากพอหรือยังค่ะ เพราะความรักที่ดีควรเป็นพื้นที่ปลอดภัย ไม่ใช่สนามรบทางใจ ควรเป็นที่พัก ไม่ใช่ที่ที่เราต้องคอยระแวงว่าพรุ่งนี้จะเจ็บอีกไหมค่ะ สุดท้ายนี้ ขอให้รู้ว่า คุณไม่ผิดที่ยังให้อภัย และคุณก็ไม่ผิดที่ใจยังไม่เหมือนเดิม แผลทางใจก็เหมือนแผลกาย ต้องใช้เวลา ต้องการการดูแล และต้องการคนข้างๆที่เข้าใจ ไม่ใช่คนที่เร่งให้เราหายเร็วๆค่ะ จงใช้ช่วงเวลานี้ค่อยๆ สร้างเกราะใจใหม่ ไม่ใช่เพื่อปิดกั้นตัวเองจากความรัก แต่เพื่อให้รู้ว่า ถ้าเจ็บอีกครั้ง เราจะไม่ล้มง่ายเหมือนเดิมค่ะ เพราะคุณคือคนสำคัญของชีวิตตัวเองเสมอค่ะ อย่าให้ใคร หรือความผิดพลาดของใครมาทำลายคุณค่าของคุณได้อีกต่อไปค่ะ
เพราะใจเราไม่ใช่เหล็ก เราจึงต้องดูแลมันให้ดีค่ะ หลังจากผ่านเรื่องเจ็บช้ำมา หลายคนอาจตั้งคำถามว่า ฉันผิดไหมที่ยังไม่ลืม ฉันอ่อนแอไปหรือเปล่าที่ยังเจ็บอยู่ หรือแม้กระทั่ง ฉันควรให้อภัยไหมในเมื่อใจยังไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม คำถามเหล่านี้ไม่ผิดเลยค่ะ มันคือเสียงสะท้อนจากหัวใจที่กำลังปั่นป่วน จากคนที่พยายามก้าวผ่านบางสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับเขา และถ้าคุณกำลังเผชิญกับความรู้สึกเหล่านี้อยู่ ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้เดินลำพังค่ะ ในชีวิตจริงไม่มีสูตรสำเร็จของการให้อภัย ไม่มีกรอบเวลาว่า ต้องลืมให้ได้ในกี่วัน และไม่มีใครบังคับได้ว่า ต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ เพราะความรู้สึกของคนไม่ใช่แผ่นกระดาษที่ลบแล้วเขียนใหม่ได้ทันที มันคือรอยแผลที่ต้องเยียวยา ต้องบรรเทา ต้องมีพื้นที่ให้ใจได้พัก และต้องมีความเข้าใจจากทั้งสองฝ่ายค่ะ คนที่ให้อภัยไม่ใช่คนโง่ แต่เป็นคนที่กล้าเผชิญหน้ากับความเจ็บ และคนที่ยังเจ็บ แม้จะให้อภัยไปแล้ว ก็ไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่เป็นคนที่ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองมากพอค่ะ การเยียวยาใจหลังจากความเชื่อใจถูกทำลาย ต้องใช้ความอดทน ทั้งต่อเขาและต่อใจตัวเอง เราต้องเรียนรู้ที่จะรับฟังตัวเองมากขึ้น สังเกตว่าตอนไหนที่ใจเราสั่น ตอนไหนที่มันยังระแวง และตอนไหนที่เราควรพูดออกไป ไม่ใช่เก็บไว้จนกลายเป็นบาดแผลใหม่ หากเขายังอยู่ข้างๆ และอยากกลับมาจริงๆ เขาจะเรียนรู้ที่จะฟังคุณ จะไม่ปัดความรู้สึกคุณว่า คิดมากไปเอง จะไม่ผลักคุณให้รีบหาย แต่จะเข้าใจว่าการฟื้นฟูความเชื่อมั่น ต้องใช้เวลาและการกระทำซ้ำๆที่จริงใจค่ะ และหากวันหนึ่งคุณรู้สึกว่า เขาไม่เข้าใจ ไม่เห็นค่า คุณมีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นมาเดินออก ไม่ใช่เพราะคุณใจร้ายนะคะ แต่เพราะคุณใจดีพอกับตัวเองแล้วค่ะ ที่พักใจอยากให้คุณได้ให้อภัยตัวเองก่อน ให้อภัยที่คุณเคยไว้ใจใครผิดคน ให้อภัยที่คุณเคยฝืนยิ้ม ทั้งที่ในใจเจ็บ ให้อภัยที่คุณเคยกลัวจะอยู่คนเดียว จนยอมอดทนเกินไป และให้อภัยที่วันนี้ คุณยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ เพราะนั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการฟื้นตัวของหัวใจที่กำลังสร้างเกราะใหม่ค่ะ ทุกครั้งที่คุณยังเลือกรักตัวเอง แม้จะเพิ่งผ่านการให้อภัยที่เจ็บปวด คุณได้ก้าวมาไกลกว่าที่คุณคิดค่ะ เพราะใจเราไม่ใช่เหล็ก จึงไม่แปลกที่จะบอบบาง แตกหัก หรือระแวง แต่เพราะใจเราคือหัวใจของมนุษย์ มันจึงยังมีพลังที่จะเรียนรู้ ฟื้นตัว และกลับมาเข้มแข็งกว่าเดิมได้เสมอค่ะ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ในแบบที่หัวใจคุณต้องการ และอย่ากลัวที่จะไม่เหมือนเดิม เพราะบางครั้งสิ่งที่ไม่เหมือนเดิม อาจจะเป็นตัวเราที่ดีขึ้นก็ได้นะคะ ให้อภัยได้ แต่ก็อย่าลืมรักตัวเองให้มากกว่าค่ะ ในทุกความสัมพันธ์ เรามักถูกสอนให้รักษาไว้ ให้ประคับประคอง ให้อดทน และให้อภัย แต่มีสิ่งหนึ่งที่หลายคนลืม นั่นคืออย่าลืมรักษาตัวเองไว้ด้วยค่ะ ผู้หญิงหลายคนยอมให้อภัย เพราะอยากให้ความรักยังอยู่ เพราะยังเห็นภาพครอบครัวในฝัน เพราะไม่อยากให้ลูกเติบโตมาในบ้านที่แตกแยก เพราะกลัวความเหงา หรือเพราะใจยังรักเขาอยู่จริงๆค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรลืมเลยก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องสูญเสียตัวตน เพื่อจะได้ใครสักคนกลับมาค่ะ การให้อภัยใครสักคน ไม่ได้แปลว่าคุณต้องลดค่าของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องทำเป็นว่าไม่เจ็บ ไม่ต้องรีบบอกว่าไม่เป็นไร ทั้งที่ยังร้องไห้อยู่ข้างใน และไม่ต้องพยายามให้เหมือนเดิม เพื่อทำให้เขาสบายใจค่ะ เพราะคนที่คุณต้องสบายใจด้วยเป็นคนแรก คือคุณเองค่ะ หัวใจของคุณเคยถูกทำร้าย นั่นไม่ใช่เรื่องเล็ก นั่นคือเรื่องใหญ่ที่ต้องการการดูแล การเยียวยา และการให้เกียรติตัวเองอย่างสูงที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้น หากคุณยังเสียใจอยู่ ไม่ต้องฝืนค่ะ หากคุณยังร้องไห้อยู่ ไม่ต้องรู้สึกผิดค่ะ หากคุณยังระแวง ยังไม่ไว้ใจเขาเหมือนเดิม นั่นไม่ใช่เพราะคุณใจแคบ แต่นั่นเพราะคุณกำลังเรียนรู้ที่จะปกป้องหัวใจตัวเองค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องรีบกลับไปเป็นผู้หญิงที่เข้าใจทุกอย่าง ให้อภัยได้เสมอ หรือไม่เคยโกรธใครนาน หากสิ่งนั้นต้องแลกมากับการเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ คุณควรได้รับการเคารพ ควรได้รับคำขอโทษอย่างจริงใจ ควรได้รับการแสดงออกที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ควรได้รับความสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่คำพูดชั่ววูบ และควรได้รับความมั่นคงทางใจ มากกว่าความรู้สึกหวาดระแวงในทุกวันค่ะ อย่าลืมนะคะว่า คุณไม่ได้มีคุณค่าจากการเป็นคนที่ให้อภัยเก่ง แต่คุณมีคุณค่า เพราะคุณคือคุณ คือคนที่ผ่านความเจ็บปวดมาแล้ว คือคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ได้ ทั้งที่เคยร้องไห้อย่างหนัก คือคนที่ยังเลือกจะรัก ทั้งที่เคยถูกหักหลัง และคือคนที่กำลังเรียนรู้ว่า การรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการไม่ยอมให้ใครทำลายคุณได้อีกค่ะ จงจำไว้นะคะว่า ถ้าเขาทำให้คุณต้องเจ็บ หน้าที่ของเขาคือการเปลี่ยน และรับผิดชอบความเจ็บนั้น ไม่ใช่ทำเป็นลืมแล้วบอกให้คุณหายเอง และหน้าที่ของคุณ คือไม่ต้องอดทนเกินไปจนลืมดูแลใจตัวเอง ไม่ต้องทนเพื่อลูก หากความสัมพันธ์นั้นมีแต่พลังลบ ไม่ต้องพยายามไปคนเดียว หากเขาไม่ยอมก้าวมาด้วยกัน และไม่ต้องยอมเหมือนเดิม เพียงเพราะกลัวจะไม่มีใครอีกค่ะ คุณมีสิทธิ์ที่จะให้อภัย และคุณก็มีสิทธิ์ที่จะไม่กลับไปเหมือนเดิม นั่นไม่ใช่ความใจแคบ แต่มันคือการรู้คุณค่าของหัวใจตัวเองค่ะ รักใครก็อย่าลืมรักตัวเอง ยกโทษให้ใครก็อย่าลืมยกมือขึ้นมาปลอบใจตัวเองด้วย และไม่ว่าคุณจะเลือกให้อภัย หรือเดินจาก ขอให้การตัดสินใจนั้น อยู่บนพื้นฐานของความเคารพตัวเองค่ะ เพราะคุณสมควรได้รับความรัก ที่ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องแข่งขันกับใคร และไม่ต้องยอมอดทน จนหัวใจตัวเองพังค่ะ
ขอบคุณนะคะ ที่อยู่ฟังกันจนถึงตรงนี้ หากวันนี้หัวใจคุณยังไม่เหมือนเดิม นั่นไม่เป็นไรเลยค่ะ แค่คุณยังรักตัวเอง ยังเดินต่อได้ในแบบที่คุณเลือก นั่นก็เพียงพอแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ที่พักใจจะยังอยู่ตรงนี้ เป็นที่พักเล็กๆ ให้คุณเสมอค่ะ
ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ ขอบคุณที่ยังอยู่กับที่พักใจ พื้นที่เล็กๆ ที่ไม่ตัดสิน พื้นที่ที่คุณไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา และพื้นที่ที่เราเชื่อว่า แม้วันนี้คุณจะร้องไห้ พรุ่งนี้คุณก็ยังมีสิทธิ์ที่จะยิ้มได้เหมือนเดิม อย่าลืมกดติดตาม เปิดแจ้งเตือนเอาไว้ เพราะทุกสัปดาห์เราจะกลับมานั่งข้างๆ คุณอีกครั้ง คอยพูดในวันที่คุณรู้สึกว่างเปล่า คอยปลุกในวันที่คุณหมดแรง คอยกระชากคุณออกจากความสัมพันธ์ที่แม่งโคตรทำร้าย
ที่นี่ไม่ใช่แค่ช่องพอดแคสต์ แต่มันคือที่พักใจที่คุณคู่ควร และสุดท้าย ถ้าคุณพร้อมจะลุกขึ้นอีกครั้ง เราจะเดินไปพร้อมกัน ไม่ปล่อยให้คุณกลับไปเจ็บแบบเดิมอีกเด็ดขาด พร้อมสำหรับคลิปถัดไปไหม เพราะเราจะไม่หยุด จนกว่าคุณจะรักตัวเองได้มากกว่ารักคนที่ไม่เห็นค่า เรื่องราวที่จริงที่สุดในหัวใจ ที่พักใจ เจอกันตอนหน้าในพอดแคสต์ที่พักใจ